คลิปนี้เรามาแนะนำ อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพรชบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ก็เป็นอำเภอ ที่ใหญ่เหมือนกันที่ ก่อนถึงเพชรบูรณ์ ที่ เห็นภาพนี้คือ ขาขับลงจากเพชรบูรณ์เข้ากรุงเทพนะครับ จะสังเกตว่าอำเภอนี้ มีธุรกิจที่ คึกคักนะครับ อันนี้ก็แยกหนองไผ่นะครับ ตรงป้อมตำรวจตรงนี้เราสามารถ ใช้ทางนี้ออกไปยังอำเภอชนแดนได้นะครับ เป็นทางลัดช่วงสงกรานต์นะครับ อาชีพหลักของชาวบ้านไผ่คือทำไร่นะครับไร่ข้าวโพดไร่อ้อย นะครับ ที่นี่ก็จะมี ธนาคาร ใหญ่ๆหลายธนาคาร นั่นแสดงว่าเศรษฐกิจดี คนธนาคารถึงมาตั้งสาขาที่นี่ นะครับ หนองไผ่เนี่ย ภูมิประเทศเนี่ยมีทั้ง ที่เนินและที่ ลุ่มสามารถปลูกข้าวก็ได้ปลูกพืชไร่ก็ได้นะครับ ใครที่ผ่านอำเภอหนองไผ่เนี่ย ก็จะ ผ่านไปไม่ค่อยได้แวะเท่าไหร่นะครับเพราะเป็น จุดที่จะใกล้เข้าเพชรบูรณ์ละนะฮะ แต่คิดว่าหนองไผ่นี่ก็จะเป็น อำเภอที่สำคัญอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ นะฮะ เส้นทางเพชรบูรณ์เนี่ยเป็น เส้นทางหลวงหมายเลข 21เนี่ยมันเป็นถนนที่เรียบขับง่ายนะครับแล้วก็ ขับสะดวกสบายนะครับแล้วก็ อุบัติเหตุจะเกิดน้อยช่วงนี้เพราะว่า ถนนได้ทำดีแล้วก็ เกาะ กึ่งกลางของถนนเนี่ยก็ทำได้ดี มีการดูแล ไม่แพ้แถวสุพรรณบุรีนะเนี่ยสังเกตนะฮะ เกาะกลางถนนนะต้นไม้มีต้นไม้ปลูก มีดอกไม้นะครับ ไม่ว่าจะ ชาฮกเกี้ยนนะฮะเฟื่องฟ้านะครับ แล้วก็จะมี ปลูกคูนนะครับเนี่ยเหลือง เหลืองอลาม นะฮะ ที่นี่ก็มี สะพานลอย เช่นกัน นะฮะ ก็เอาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมา อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพรชบูรณ์นะครับ แต่ถ้าท่านจะมาเที่ยวเขาค้อ ภูหินร่องกล้า ภูทับเบิกต้องผ่านหนองไผ่แน่นอน เป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดนะครับ เส้นทางหนึ่งที่ไป เขาค้อภูทับเบิกได้ก็ ขึ้นทางพิษณุโลกนะครับ นี่ก็ เอามาให้ชมกันมารีวิว เส้นทาง อำเภอหนองไผ่ นะครับอันนี้ก็เป็นโรงสี ก็พิสูจน์ได้ว่ามีการทำนา นะฮะ ธุรกิจก็เยอะนะครับเป็นอำเภอที่ใหญ่นะมี ร้านก่อสร้างฮะโอเคฮะใหญ่ แต่ว่าเศรษฐกิจดีนะ ก็จบการรีวิว แนะนำอำเภอหนองไผ่ เพียงแค่นี้ นะครับ